ศิษย์ของพระธรรมปาลิตานั้น ชื่อเขมะมีปัญญามากทรงจำพระไตรปิฎกรุ่งเรืองอยู่ในเกาะด้วยปัญญา ดุจพระจันทร์เป็นพระราชาแห่งหมู่ดาวฉะนั้นหนึ่ง พระอุปติสสะผู้มีปัญญาหนึ่งพระปุสสะเทวะผู้เป็นมหากวีหนึ่งต่อมาอีกพระสุมาณะผู้มีปัญญาหนึ่งพระเถระชื่อปุพพะผู้พหูสูตรหนึ่งพระมหาสีวะผู้เป็นมหากวีฉลาดในพระไตรปิฎกทั้งปวงหนึ่งต่อมาอีกพระอุบาลีผู้มีปัญญาเชี่ยวชาญในพระวินัยหนึ่งพระมหานาคผู้มีปัญญามากฉลาดในวงพระสัทธรรมหนึ่ง ต่อมามีพระอภัยผู้มีปัญญาฉลาดในปิฎกทั้งปวงหนึ่งพระติสสะเถระผู้มีปัญญาเชี่ยวชาญในพระวินัยหนึ่งศิษย์ของพระติสสะเถระนั้นชื่อปุพพะ มีปัญญามากเป็นพหูสูตรตามรักษาพระศาสนาอยู่ในชมพูทวีปหนึ่ง พระจุลาภยะผู้มีปัญญาและเชี่ยวชาญในพระวินัยหนึ่งพระติสสะเถระผู้มีปัญญาฉลาดในวงพระสัทธรรมหนึ่งพระจุลเทวะผู้มีปัญญาและเชี่ยวชาญในพระวินัยหนึ่งพระสีวะเถระผู้มีปัญญาฉลาดในพระวินัยทั้งมวลหนึ่งพระเถระผู้ประเสริฐมีปัญญามากเหล่านี้รู้พระวินัยฉลาดในมัคคา ได้ประกาศพระวินัยปิฎกไว้ในเกาะตัมพะปันนิแล้ว ในการนำพระศาสนาสืบมาตามลำดับอาจารย์นั้นมีอนุบุพพีกถาดังต่อไปนี้ได้ยินว่าพระโมคคัลลีบุตรติสสะเถระครั้นทำตติยสังคีตินี้แล้วได้ดำริอย่างนี้ว่าในอนาคตการพระศาสนาจะพึงตั้งมั่นอยู่ด้วยดี ในประเทศไหนหนอแล ลำดับนั้น เมื่อท่านใคร่ครวญอยู่จึงได้มีความคิดดังนี้ว่าพระศาสนาจักตั้งมั่นอยู่ด้วยดี ใน ปัจจันติมะชนบททั้งหลาย ท่านจึงมอบศาสนกิจนั้นให้เป็นภาระของภิกษุเหล่านั้นแล้วส่งภิกษุเหล่านั้นไปในรัฐนั้นๆ